สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกๆคน ก็สุขสันต์วันปีใหม่ ปีใหม่มาแล้วก็ขอให้ทุกคน พานพบประสบเจอ แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีความสุขอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป สุขภาพพลานามัยแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ มั่นคงด้วยหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทอง ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โชคลาภมีเข้ามาไม่ขาดมือนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกๆคนในครอบครัวนะคะ รักสามัคคีซึ่งกันและกันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วกันนะคะ แอดก็ จะนำแนวทางของรัฐบาลมาพูดนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นผลรัฐบาลออกแล้วเนาะ สูตรที่ My Love J ให้ไปก็ไปตรงกับ นายกอนุทินไปจับเบอร์พรรคภูมิใจไทยที่จะเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้คือ สามเจ็ด เนาะ ถ้าไปตรงกันแบบนี้ My Love J ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะบางคนก็อาจจะไปลงทุน ไอ้ส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ก็คือ หกแปด หกเก้า ใช่ไหมคะ ปี หกแปด ผ่านพ้นไปอาจจะไปลงทุน หกแปด หรือปี หกเก้า จะเข้ามาก็อาจจะไปลงทุน หกเก้า ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือ เอเขาเรียกอะไร ซีเกม นะคะ ที่ที่ผ่านไปนี้ไทยได้เหรียญทองเท่าไหร่ มาจัดที่ประเทศไทยครั้งที่ สามสิบสาม อ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะ หรือใครจะจัด เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ นี่แหละค่ะ หรือแม้แต่ คือตัวตัวเลือกมันเยอะเนาะ ในรอบนี้นะคะ ส่วน My Love J ก็ชอบนะคะ ที่ตัวเองคำนวณไปนั่นแหละ ก็คือ สามเจ็ด แล้วก็ สี่ห้า นะคะ แอดให้สี่ เอ เขาเรียกอะไร สี่ตัวนะคะ ให้ไปให้สองชุดแล้วกันเนาะ แปดสองสามเจ็ด และก็หกสี่สี่ห้านะคะ อันนี้คือชุดที่ My Love J คำนวณเนาะ My Love J ก็เลย เอามา เป็นแนวทางให้นะคะ ก็ตัดก็สองสามเจ็ด แล้วก็สี่สี่ห้า หรือจะเป็นหกสี่ห้าก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือ สูตรที่ My Love J คำนวณแล้วก็ ที่ชอบ แล้วก็เอามาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เราลุ้นรัฐบาลไทย ก็ขอให้ทุกคนสมหวัง ตามที่ใจปรารถนากันทุกคนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ